นะครับนี่ นี่คือได จากแรงหนอ นะครับสองแรงครับ สองจุดสองนะครับ สองแรงเนาะ อาการมันก็คือผมผมได้วัดมาแล้วละนะครับ อ่ามันมีเบรกเกอร์มาตัวนึงนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับแต่ผมจะวัดให้เบิ่งนะผมซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ผมมาวัดเบิ่งก่อนก่อนที่ผมจะไปซื้อนะครับ ผมจะทำการวัดให้เบิ่งก่อนตอนนี้เบรกเกอร์ on แล้วเด้อ ตอนนี้เบรกเกอร์เปิดแล้วนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับนี่ คิมิเตอร์บุขึ้นนะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้เด้อ นี่นะครับ นะครับเบรกเกอร์เสียนะครับ แต่ทำการซื้อเบรกเกอร์มาใหม่นะครับ ยี่ห้อเดิมนะครับเพราะว่าราคามันถูกเนาะ กระเจ้ากันเน้นถึกไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน นี่คือเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่ มีอุปกรณ์มานำมีน็อตมีพิสัง เสร็จละ นี่นะครับ นี่ on นะครับนี่ เดี๋ยวผมใส่ตัวใหม่เข้าไปสักก่อนเด้อ จะมาลองกันครับ นี่ครับปลั๊กมันเข้านี้นะครับผมนี่ นี่ปลั๊กของได ถ้าเบิ่งได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวขอทำการเชื่อมต่อก่อนครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับในการเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่นี่ นี่ของเก่านะครับเสียเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้เบิ่งนะครับ ครับ ลงแล้วครับผมนี่ ถ้าได้มันจะสลองบ่
บ่ก็ยาก
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พระเจ้าเราจัดการเองนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม